สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MrPEE นะฮะ วันนี้เรามาอัปเดตการแข่งย้อนหลังกันหน่อยครับสำหรับแข่งเมื่อสักครู่นี้เลย ด่านเปิดสนามครับเป็น Memory Warp ฮะรถที่ใช้ครับ หมูออฟกับ MrPEE ฮะมาเป็น เอส สิบห้า ครับ ส่วน เจ ซี มาเป็น เอส สิบสาม ครับตอนนี้พร้อมแล้วมาดูในเกมครับว่าใครจะออกสตาร์ทนำไปก่อนนะ มาดูกันนะ มาครับ สาม สอง หนึ่ง ฮะ ออกสตาร์ท sideway ไปครับ ซี ดับเบิลยู ไปก่อนนะสำหรับทางด้าน MrPEE ฮะ อ่าตัวนี้ overdrift มา ตัดภาพมาที่หมูออฟฮะ อี ซี ยู ปิ้วมาครับตรงนี้ กดในโตเพียวไปครับตรงนี้ฮะ กด Quick Turn ซี ดับเบิลยู ครับทางด้าน MrPEE ฮะยังนำอยู่ฮะโอ้โหเปิดมาออกตัวได้ดีก่อนฮะ ต้องดูระยะยาวครับว่าจะนำได้ถึงไหนฮะ นี่ครับโอ้มีกระแทกนิดนึงฮะต่อ super drift มามีจัดหน้ารถนิดหน่อยครับ ทำได้ดีฮะสำหรับทางด้านหมูออฟฮะ ซี ดับเบิลยู ไปครับโอ้โห แล้วมีจอซ้ายด้านล่างฮะให้ดูฮะว่าอันดับหนึ่งไปถึงตรงไหนครับเราก็ตอนนี้เราส่องอันดับสองอยู่ฮะ ไปครับโอ้โหแล้ว เจ ซี ครับมาจากไหนครับ drift กลางอากาศครับตัดเบรก ซี ดับเบิลยู ไปฮะ ตรงนี้เหมือนจะเป็น ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ฮะ ตัดเบรกครับ ซี ดับเบิลยู มาฮะต่อ super drift ครับโอ้โหไล่จี้ MrPEE มาแล้วฮะ ไปครับต่อในโตไปครับกด อี ซี ยู ปิ้วมาฮะ อ้าวครับพลังเอสแฟนทอมสตาร์ครับในโตยาวตรงนี้ตามมาติดๆฮะโตไหลนิดนึงฮะ อ้าวครับยังแซงทางด้าน MrPEE ไม่ได้ฮะแล้วออกโค้งมาตรงนี้ฮะอืม อ้าวครับเราพยายามจะแซงวงในฮะแต่ยังไม่สำเร็จฮะโอ้โหเรากระแทกนิดนึงครับสำหรับทางด้านท้ายรถฮะ อ่าครับแล้วมีการลดไหลนิดนึงฮะตัดภาพมาที่ MrPEE ครับยังนำอย่างต่อเนื่องฮะ ไปฮะตรงนี้ overdrift ครับ ซี ดับเบิลยู ไปฮะ แน่ๆครับแน่ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดจะเป็นทางด้าน MrPEE ครับ ได้สิบเอ็ดแต้มครับนำไปก่อนฮะตามมาด้วย เจ ซี และหมูออฟครับ